วันนี้ได้สมาชิกมาใหม่ เดี๋ยวมาแกะดูกัน เจชิก้า ดูเคส ใหม่เอี่ยมเงาแวบ มาพร้อมกับสาย โอเคอันนี้ตัวพระเอกของเรานะครับ เห็นวัยรุ่นเขาฮิตมานาน วันนี้ได้โอกาสจัดซะหน่อย แท้แน่ ไม่บอกก็รู้ ว่าตัวไหน Men in Black จริงๆ เกิดเป็นสไลด์ ช่วงก่อนที่ฮิตเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนนี่ราคาโดดไป 5 6 7 พัน ตอนนี้ราคาเบามาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ ไปดูได้ตามเพจ Facebook นะ Electro 35 Lover Thailand อะไรสักอย่างนะ ต้องไปดู ผมก็ได้มาในกลุ่ม นะครับ ก็ ส่วนตัวชอบสีดำอยู่แล้วนะ แล้วก็เอาเป็นตัว GTN นะจุดตัว GTN ก็จะเป็น ตัวท็อปของสีดำ นะ ที่บอกเป็นตัวท็อปก็คือมันสามารถ sync flash ได้นะ เป็น Hot Shoe แล้วก็ อะไรอีก ISO ก็จะได้ไปถึง 1,000 นะ ได้ ISO 1000 ตัวอื่นที่เป็น GT หรือเป็นตัวอื่นเนี่ย มันก็จะ สเปคก็จะต่ำกว่านี้นะ ISO ก็อาจจะต่ำกว่านี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วต้องไปดูนะ แล้วก็จาก Hot Shoe ที่ sync flash ได้ก็จะเป็นแค่ Cold Shoe คือ ไม่มีตัวแผงวงจรก็แค่เสียบ ไฟเสียบไปได้เฉยนะ ไม่ได้เป็น Hot Shoe sync flash ได้ นี่มองผ่านกล้องอยู่ ยังไม่ได้มองด้วยตาเปล่า รู้สึก firm ใช้ได้อยู่ อันนี้แน่นอยู่ ตอนแรกกลัวว่าจะหลวม กลัวว่าจะแบบหลวมก็ firm อยู่นะ ไม่ดีดกลับ ก็ดีดกลับ แรง นะ ปุ่มล็อกก็ แน่นนะ ไม่หลวมนะครับ ต้องออกแรงพอสมควรเลย นะ อันนี้คือ รีวิวพร้อมกันนี่เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็วัดแสงนะ กดครึ่งหนึ่งใช่ไหม กดลึกหน่อยนะ เป็น slow นะ ก็เตือนให้ว่ามันจะเป็น speed shutter ต่ำนะ ก็ให้ระวังเรื่องจะสั่น แต่เราลองปรับค่า F เป็น 1.7 นะ ในห้องมันมืดนะ ก็ยังเป็น slow อยู่ ก็ได้ F ตั้งแต่ 1.7 นะครับ 2 2.8 ไล่ไปจนถึง F16 นะ ส่วน ปรับนี่ก็จะได้เป็น Shutter B ได้ นะ Shutter B ก็คือเปิดม่านชัตเตอร์ไว้ เดี๋ยวเปิดเป็น F กว้างๆเลยนะ Shutter B ก็ นะเปิดค้างไว้ ถ่ายน้ำตกถ่ายแสงดาวถ่ายรถไฟวิ่งรถวิ่งที่เป็นแสงไฟไฟลากยาวๆนะก็ใช้ Shutter B นะมี auto โอ้ยหมุนผิด <laughs> มองผ่านมือถือแล้วก็ จะมองลำบากนิดนึง นะครับอันนี้เป็น distance scale นะก็ได้ต่ำสุดเท่าไหร่ ก็ 80 เซนนะจุด8เมตรก็ 80 เซนนะครับระยะใกล้สุดที่ถ่ายได้ ก็มีรอยถลอกบ้างนะผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผม ซื้อมาใช้งานนะไม่ได้ซื้อมา เก็บนะครับไม่ได้เก็บสะสมก็ซื้อมาใช้งานเพราะนั้นก็ขอให้ มัน ฟังก์ชันใช้งานได้ครบนะ ทำงานเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวนะมือใหม่เปิดยังไงวะ อ๋อ จะดึงไม่ออกโอเค นะครับ ก็ภายใน ก็บอกค่า ISO บอกค่าอะไรอยู่ เดี๋ยวลอง shutter B แล้วก็กล้องสุด เมื่อกี้เผลอไปโดนตั้งเวลา เดี๋ยวจะให้ดูความใสของเลนส์ ก็ น่าจะพอใสใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูในช่องดูสิ น่าจะถ่ายยากหน่อย ประมาณนี้นะครับ Yashica Electro 35 GTN โอเค เดี๋ยวลองถ่ายภาพไง เดี๋ยวจะมาเอาภาพมาให้ชมกันอีกทีนะครับ Very good.